นี่คือเป็นภาพหน้าผา วัดผาเพิ่งบ้านม่วงคำตำบลนาตาลในหน้าผาสูงพี่น้องเมืองนี้ นี่คือเป็นภาพบริเวณหน้าผา วัดบ้านม่วงคำตำบลนาตาลหรือวัดผาเพิ่งพี่น้องนี่นี่ มีหน้าผาสูงได้พี่น้องเมืองนี่นี่ ตอนบ่ายมื้อนี้ผู้ข้าพาเบิ่ง ถ้ำหน้าผาได้คือลายภาคได้ทางเทิงไปก็ ที่มีหน้าผาสูงได้นี่ หน้าผาสูงชันได้ มากับหลานชายได้พูดหลานชายมานำได้ผม เสียงหยาบเสียงหยาบมานำได้ แต่ผู้ข้าเป็นลุงเพิ่นได้ก็เลยเอาภาพบรรยากาศใน ในถ้ำหน้าผานี่หน้าผานี่มีถ้ำลายพี่น้องผู้ นี่เพิ่งไปมีแต่ถ้ำได้นี่ ถ้ำหน้าผาอยู่บริเวณ หน้าวัดผาเพิงบ้านม่วงคำตำบลนาตาลได้ตำนาน ลุงป๊อกเข้าเมืองวดหมองนี่เป็นเวลาสองมื้อสองคืนกะ บริเวณหน้าผานี่แหละพี่น้องนี่นี่ หน้าผาแถวๆนี่แหละนี่บรรยากาศสูงถ้ำมันนี่ มีแต่ถ้ำหน้าผาได้ไผบ่เคยขึ้นไปได้ ขึ้นต้นไม้นี่เขาว่ากระซ่องกระเซ็นถ้ำมันนี่ได้นี่ ต้นไม้นี่ก็สูงแท้พี่น้องนี่ ต้นไม้สูงชันได้ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศในถ้ำ วัดถ้ำผาเพิ่งนะนี่นี่ ถ้ำสูงได้หมองนี่ ตอนนี้กำลังเมื่อได้กำลังเมื่อได้นี่ พากันเมื่อมองนี่ก็เป็นถ้ำในทางใต้นี่ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศในถ้ำ วัดผาเพิ่งนะนี่ หลายถ้ำนะนี่ หลายถ้ำนะ เบิ่งทั้งถ้ำพี่ทั้งหน้าผาพี่น้องนี่ ทั้งถ้ำทั้งหน้าผาเลยบรรยากาศคัก อยู่บริเวณวัดผาเพิ่ง บ้านม่วงคำตำบลนาตาลเมื่อนี้พาเบิ่งถ้ำเบิ่งเหวพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นนี่ได้หังหังหังนี่ จากหังอันอันหังนี้หังนี้พี่น้องนี่หังนี้ผมได้นี่หังนี้ผมนี้ผมได้นี่ โอ้เพิ่งกัน หังนี้ต่ำๆนี่เพิ่ง ที่สุดที่เพียงนี่ก็ว่าวันนี้ มากับทีมงานได้ ทีมงาน ลุงมงคลได้นี่มานำกันมานำกัน แล้วก็เสียงยามมานำมานำได้นี่ มานำกัน สามคนได้พี่น้องอันนี้ สามคนได้นี่ หน้าผาสูงนี่ เหมาะสำหรับที่มาเที่ยวมาชมมาเบิ่งว่าง่ายนี่ ไปมาวัดผาเพิ่งต้องมาเที่ยวมาชมได้ นี่แหละคือ สถานที่วัดผาเพิ่ง บ้านม่วงคำตำบลนาตาล บรรยากาศคักพี่น้องนี่ ทิวทัศน์สวยงาม